สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เย็นนี้อย่าลืมเชียร์ชบาแก้วนะครับ เวลา หกโมงเย็น ที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ จะพบกับทีมชาติเนปาลในนัดอุ่นเครื่องนะครับ ทีมชาติไทยหญิงชุดใหญ่ของเรา นะครับ มีนักเตะ ที่มาจากต่างประเทศสมทบทีมหลายคนนะครับ ถ่ายทอดสดทาง Facebook ไทยวูแมนฟุตบอลและก็ YouTube ช้างศึกนะครับ คลิปนี้นะครับผมอยากจะอ่านชื่อ นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่เป็นชุดแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาให้ท่านฟังนะครับ ผู้รักษาประตูได้แก่ไซออนซูซูกิสโมสรปาม่าอิตาลี เคโคเซทานิ นะครับมาชิดะเซเวีย คือซิเกะโอซาโกะสโมสรซานเฟรเช่ฮิโรชิมานะครับ กองหลังนะครับ โคอิตาคุระจากโบรุสเซียมึนเช่นกัดบัตเยอรมนี ฮิโรกิ อิโตะบาเยิร์นมิวนิกเยอรมนี ยูกินาริ สุกาวาระเซาท์แฮมป์ตันอังกฤษ อายุมุเซโกะ กราฟฮอปเปอร์สวิตเซอร์แลนด์ ไดกิเซกิเนะ สโมสรแรงฝรั่งเศส โคตะทาคาอิ สโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่ญี่ปุ่น ยูโตะนากาโตโมะสโมสร เอฟ ซี โตเกียวญี่ปุ่น กองกลางนะครับวาตารุเอนโด สโมสรลิเวอร์พูลอังกฤษ อาโอะทานากะ ลีดยูไนเต็ดอังกฤษ ไดจิคามาดะคริสตัลพาเลซอังกฤษ ฮิเดมาสะโมริตะสปอร์ติ้งลิสบอนโปรตุเกส เลโอฮาตาเตะ กลาสโกเซลติกสกอตแลนด์ โจเอลชิมะฟูจิดะ สโมสรแซงทรีดองเบลเยียม จุนยะอิโตะสโมสรแรงฝรั่งเศส ทาคุมิมินามิโนะสโมสรโมนาโกฝรั่งเศส ริตสึโคอันสโมสรไฟบวกเยอรมนี คาโอรุมิโตมะ สโมสรไบรตันอังกฤษ เคโตะนากามุระสโมสรแรงฝรั่งเศส ทาเคฟุสะคูโบะ สโมสรเรอัลโซซิดาด สเปน กองหน้า อายาเซอุเอดะ สโมสรเฟเยนูร์ด เนเธอร์แลนด์ ไดเซนมาเอดะ กลาสโกเซลติกสกอตแลนด์ เคียวโกะฟุรุฮาชิสโมสรแรงฝรั่งเศส จะเห็นนะครับ รายชื่อดังกล่าวเนี่ย ของทีมชาติญี่ปุ่นชุดปัจจุบัน ลุยศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบสามนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย นักเตะทั้งยี่สิบสามรายชื่อเนี่ยมีนักเตะ จาก ลีกยุโรปนะครับทั้งหมดสิบ สิบเก้าคนนะไม่ใช่สิบแปด สิบเก้าคน มีนักเตะนะครับที่เป็นนักเตะในสโมสร ใน เจลีกเพียงสี่คนครับ เป็นนักเตะสิบเอ็ดตัวเป็นนักเตะนะครับ เป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในตำแหน่งต่างๆเนี่ยสองคน และเป็นผู้รักษาประตูสองคนที่มาจาก เจลีกและเจลีกวันด้วย ไม่มีเจลีกทูครับ จากโครงสร้างดังกล่าวนะ เพื่อนๆที่เคารพครับ ผมขอโยงมาสู่ หัวใจของ Japan Way ที่เขียนอยู่ใน นะครับ Japan Way ปฏิญญา Japan Way เขียนไว้ดังนี้นะครับ ว่าหลักการของ Japan Way มีข้อที่หนึ่งคือสร้างทีมชาติชุดใหญ่ ก็คือทีมที่ผมอ่านชื่อนี่แหละ เราจะเห็นนะรูปแบบการสร้างทีมชาติชุดใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นทีมอาชีพหรือทีมโปรทั้งหมด ที่มาจากสโมสรในยุโรปแทบทั้งสิ้น จะมีนักเตะเพียง สี่คนซึ่งเป็นผู้รักษาประตูสองคนนะ ที่เป็นนักเตะจริงๆในสองคนผู้รักษาประตูสองคนที่มาจากเจลีกวัน เท่านั้นเองครับเป็นสี่คน ซึ่งนับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ใน squad ทีมทั้งหมด สิบเก้าคนเป็นนักเตะมาจากยุโรป สี่คนเป็นนักเตะมาจากญี่ปุ่นเป็นผู้รักษาประตูสองคนครับ ข้อที่สองคือการพัฒนาภายในไม่ว่าจะเป็นรุ่นเยาวชน นะครับแล้วก็เจลีกต่างๆที่อยู่ในประเทศเขาอยู่ยี่สิบสามตอนนี้ได้ยินข่าวว่าญี่ปุ่นจะเปิดอยู่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เพื่อที่จะเป็นอาการพัฒนานักเตะของเขานะครับในระดับเยาวชน ข้อที่สามคือการพัฒนาโค้ชสร้างโค้ชให้เพียงพอ ข้อที่สี่ประชาสัมพันธ์และสร้างครอบครัวฟุตบอลครับอย่างที่เรากำลังพูดคุยกันนี่แหละ ทำไมผมถึงเอารายชื่อมาให้ฟัง เพราะรายชื่อทีมชาติญี่ปุ่น เกือบทั้งหมด เขาใช้นักเตะญี่ปุ่นที่ค้าแข้งอยู่ในยุโรปทั้งสิ้น เป็นไปได้ไหมนะครับ ที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ย จะเรียกตัวนักเตะอยู่ในยุโรปเข้ามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ย เราอนุโลมนะ ให้รวมรายชื่อนักเตะอย่างเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตา เจชนาทิพย์ นะครับแล้วก็เบนเดวิดสุประโชคสารชาติ เอเลียสดอเลาะโจนาธานเข็มดี และนะครับ นิโก้นิโคลัสมิโคสัน กันธนวัฒน์เข้าไปด้วยได้ เพราะว่านักเตะเหล่านี้นะครับอนุโลมว่าเป็นนักเตะ ในระดับที่สามารถแข่งเอเชียได้ เราจะต้องนะครับไม่ตัดนักเตะที่อยู่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกเช่นซินวาแม็กเซสต้องดึงเข้ามา นักเตะที่อยู่ในบุนเดสลีกานะไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกาหนึ่งลีกเยอรมันสอง นะครับไม่ว่าจะเป็นพิรวัตรฟินบาวหรือเฟลิปพาสเค จะต้องใช้วิธีการดึงเข้ามานะครับรวมทั้งหลายๆคนนะที่อยู่เยอรมันนะ ดึงเข้ามาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งเพราะเกรดของสโมสร นะครับ แล้วก็ในลีกนะครับฝรั่งเศสลีกเอิงเนี่ยญี่ปุ่นเขามีหลายคนเลย แม้กระทั่งในโมนาโกนะทีมอันดับสูสีกันนะพอฟัดพอเหวี่ยงกับโอลิมปิกลียงเนี่ย ก็อยู่ที่นั่นครับ นักเตะชั้นนำเขาอะ เรามีจากลียงเอราวันจะต้องติดชุดใหญ่นะครับเข้ามาในชุดใหญ่เป็นตัวยืน ให้เกรดสโมสรเป็นตัวตั้งของนักเตะทีมชาติไทย นะครับ และนักเตะของเรานะ ที่อยู่ในลีกสเปนเช่นจูดเบลจะต้องหาวิธีเจรจาให้เข้ามาให้ได้มาเป็นตัวยืนครับ นี่คือตัวยืนทั้งหมด นะครับและยังมีมากกว่านี้ เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ทำงานในสมาคมนะ ต้องทำฐานข้อมูลทั้งหมดทั่วโลก มีกี่พันสโมสรทั่วโลกต้องมีข้อมูลทั้งหมดว่ามีนักเตะลูกครึ่งไทยหรือนักเตะไทยที่อยู่ที่นั่นหรือเปล่า ถ้ามีต้องติดต่อไปให้หมดแล้วนะครับดูฝีเท้าดูระดับว่าเขาอยู่ทีมชุดใหญ่ขนาดไหน ต้องมีเกรดนะครับในสโมสรใน ยุโรปว่าเกรดหนึ่งเกรดพรีเมียม เช่นลีกเอิงนะเกรดพรีเมียมอยู่ในลีกเอิงหรือไม่เช่นเอราวันอยู่ในลีกเอิงก็ถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมตัวยืนระดับหนึ่งของทีมชาติไทยก็คือเอราวันกาดิเย่ ถ้ามองไปทางนะครับ พรีเมียร์ลีกของอังกฤษก็คือเกรด A เกรดพรีเมียมที่สุดของโลกแล้ว ถึงแม้ว่าจะอายุ สิบห้า ปี อย่างซินวาแม็กเซสก็ต้องมาเป็นตัวยืนระดับหนึ่งของทีมชาติไทยครับ เพราะว่าซินวาแม็กเซสคือ wonderkid ต้องติดต่อประสานงานเอาเข้ามาชุดใหญ่ให้ได้ ยืนไว้เลยครับเอราวันนะครับ แล้วก็ซินวาแม็กเซสถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมสูงสุด เหนือกว่านักเตะไทยนะเหนือเหนือกว่าแบงค์ด้วยเหนือกว่านิโก้ด้วย เพราะเกรดสโมสรเขาสูงกว่า นะครับสูงกว่าโอบีโนเซ่ สูงกว่าลูเวนนะครับแล้วก็สูงกว่านักเตะในเจลีกอย่างเจชนาทิพย์ นี่คือหัวใจที่ยุติธรรมที่สุด นี่คือวิธีการทำทีมชาติในลักษณะที่คล้ายๆทีมชาติญี่ปุ่นคือทีมโปร นะครับรองลงมาก็ได้แก่ลีกสองของสเปนได้แก่จูดเบลครับ และเราต้องให้เครดิตจูดเบลด้วยว่าเขาเคยอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ดังนั้นจูดเบลจึงมีศักดิ์ศรีในระดับเกรดพรีเมียมเช่นเดียวกันกับเอราวันเช่นเดียวกับแม็กเซส อายุระหว่าง สิบห้า ปีจนถึงอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคปัญหา เพราะเป้าหมายเราคือฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ นักเตะเหล่านี้นะที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกลีกเอิงหรือว่าในลีกสเปนลีกเยอรมันเนี่ย ในระยะเวลาอีก สามสี่ ปีข้างหน้าเขาได้ติดทีมชุดใหญ่หรือเขาเป็นทีมสำรองหรือเขาเป็นทีมเยาวชนเขาต้องมีพัฒนาการในจังหวะนั้นที่สโมสรใหญ่ๆเหล่านี้ต้องฝึกฝนพวกเขาอย่างแน่นอน จุดนี้เราต้องให้เขาเป็นตัวยืนไว้ก่อน ด้วยอายุที่เหมาะสมและพัฒนาการที่เหมาะสมต่อฟุตบอลโลกอีกห้าปีข้างหน้า สามคนนี้ต้องเป็นตัวยืนในทีมชาติถือว่าเป็นเกรดสูงสุดในทีมชาติไทย นะครับต้องไม่ลดลงไปในรุ่นเยาวชน นะครับ แล้วก็มองไปทางบุนเดสลีกา นะครับก็ได้แก่เฟลิกซ์พาสเค และผมคิดว่าบุนเดสลีกามีเยอะด้วยนะ นะครับ รวมทั้งนะครับ พิรวัตรฟินบาวที่อยู่คาซูถึงจะเป็นลีกสองแต่พิรวัตรฟินบาวติดทีมชาติเยอรมันรุ่น ยู สิบแปด ปี เอามาเป็นตัวยืนในทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยครับ ในเมื่อนะครับเราเรียกนะ ชานนท์ทำมาได้ เราเรียกคณะทำคำยกได้ ผมคิดว่าพีรัตฟินบาวก็มีสิทธิ์ติดติดทีมชาติไทยเป็นตัวยืน เพราะเกรดสูงกว่ากันเยอะมาก นี่คือการมองระดับฟุตบอลอย่างถูกต้อง เราจะเห็นนะครับว่าทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้อิทธิพลของทีมเยาวชนหรือการพัฒนาภายในมารบกวนทีมชาติชุดใหญ่เขาเด็ดขาด ไม่มีทางครับ และโค้ชของทีมชาติญี่ปุ่นอยู่ภายใต้ธรรมนูญฟุตบอลคือ Japan Way ของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเท่านั้นครับ ญี่ปุ่นเขาจะไม่ยอมให้โค้ชนะครับเป็นคนทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเองนะครับได้ทุกอย่างแม้กระทั่งเลือกตัวผู้เล่นอย่างอิสระ ญี่ปุ่นก็จะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด สมาคมฟุตบอลไทยเราต้องไม่ทำครับ ถ้าไม่รู้ว่า Japan Way แปลว่าอะไรบ้างธรรมนูญฟุตบอลเขียนว่าอย่างไรบ้างที่จะถูกมาถามผมผมจะเขียนให้ จริงๆนะผมจะเขียนให้เลย เขียนลึกซึ้งด้วย เอาแบบอ่านแล้วน้ำหูน้ำตาไหลกันเลยครับ เอาแบบน้ำตาไหลนะ ถ้าผมเขียนให้อะเอาแบบเห็นฟุตบอลโลกลอยอยู่หน้าเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าพูดมาเหนื่อยแล้วครับ ตัวยืนต้องมีนะ ตัวยืนในทีมชาติไทยเราต้องมี คลิปนี้ถือว่าผมเล่านิทานเลยกันนะครับผมผมเล่านิทานเพราะผมเชื่อว่าแฟนบอลไทยทุกคนเนี่ย ที่ติดตามช่องผมอยากจะเห็นความสำเร็จของทีมชาติไทย ใครบอกว่าเราสู้อินโดไม่ได้ครับ ใครบอกว่าเราชนะซาอุไม่ได้ ใครบอกท่านว่าเราไม่สามารถที่จะต่อสู้กับญี่ปุ่นอย่างสูสีได้ ผมนี่เราจะบอกว่าเราทำได้ ข้อแรกโค้ชทีมชาติไทยจะต้องอยู่ใต้ภายใต้ธรรมนูญฟุตบอลของสมาคมฟุตบอลประเทศไทย ปรัชญาของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยถ้าเขียนไม่เป็นผมจะเขียนให้นะครับว่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ถ้าเราจะเดินเส้นทาง Japan Way เนี่ยหัวใจมันอยู่ตรงไหน และรายละเอียด detail เป็นยังไงนะครับ และเราจะต้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นนิทานนะครับ ไม่ใช่เรื่องจริงนะผมกำลังเล่าให้ฟัง นะ <laughs> ครับ แล้วก็พีระมิดสองยอดคืออะไร จะต้องเป็นอุดมคติ และสิ่งนี้ไม่ต้องเรียกว่า Japan Way เราเรียกว่า Thailand Way ครับ เพราะว่า Thailand Way อย่างเราอนุโลมให้ใช้นักเตะภายในประเทศนะ ซึ่งญี่ปุ่นเขาไม่ใช้เลย เราอนุโลมให้ใช้เจ้าแบงค์ได้นะอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อนุโลมให้ใช้พี่เจได้นะ ที่อยู่บีจีปทุม อนุโลมให้ใช้เอเลียสตอเลาะที่อยู่บุรีรัมย์ได้ อนุโลมให้ใช้โจนาธานเข็มดีที่อยู่สโมสรราชบุรีได้ อนุโลมให้ใช้เจ้าเช็คนะครับที่อยู่สโมสรใน เจ ทู ได้ เพราะว่าเกรดของฟุตบอลญี่ปุ่นเขาจะไม่เอาทีมจาก เจ ทู ขึ้นมาเด็ดขาด แม้กระทั่ง เจ วัน เขายังไม่ให้ติดทีมชาติเลย เยาวชนเขาพัฒนาภายในอยู่ในโหมด ฟังนะครับ ฟังให้ดีนะเพื่อน เจลีกเขาอยู่ในโหมดการพัฒนาครับ โหมดที่หนึ่งคืออันดับหนึ่งของหัวใจ Japan Way คือสร้างทีมชาติญี่ปุ่นให้แข็งแกร่งที่สุดนะเขาจะไม่ไปปนกับหมวดที่สองเด็ดขาด หมวดที่หนึ่งเนี่ยเป็นเอกเทศมาก ภายใต้ธรรมนูญฟุตบอลของญี่ปุ่นก็คือ Japan Way โค้ชที่ทำหน้าที่เป็นโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของของสมาคม นะครับให้ถูกต้องโดยการคัดเลือกนักเตะเกรดสูงที่สุดของโลกใบนี้ที่เป็นนักเตะญี่ปุ่นเข้ามาในทีมเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์นะครับส่วนนักเตะที่อยู่ในเจลีกวันเจลีกทูเป็นระดับรองลงไปในการพิจารณา เห็นได้ชัดครับตอนนี้นักเตะญี่ปุ่น สิบเก้า ตัวผู้เล่นมาจากลีกยุโรปทั้งหมด มีเพียงสี่คนนะที่มาจากเจลีกวัน และสองคนนั้นเป็นผู้รักษาประตูด้วยมีนักเตะที่ใช้เท้าจริงแค่สองคนที่มาจากเจลีกวัน และเจลีกทูไม่มีเลย แต่เราอนุโลมให้เอาจะเช็คมาได้ถือว่าเป็นไทยแลนด์เวย์ นะครับอนุโลมให้นักเตะที่ค้าแข่งอยู่ในบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและอนุโลมนักเตะที่อยู่ใน บี จี ปทุมบางตัวเข้ามาในทีมชาติเราได้ที่เหลือ จะต้องไปตะเกียกตะกายยังไงก็ได้ครับตะกายดาวยังไงก็ได้ นะครับวิ่งพล่านยุโรปเลย เท่านั้นครับ เพราะว่านักเตะที่อยู่ในสโมสรในยุโรปเนี่ย เขาคือนักเตะที่ มีเกรดดีพอที่จะสูงกว่าเจลีก และมีเกรดดีพอที่จะสามารถเอาชนะซาอุดิอาระเบียได้ชนะญี่ปุ่นได้อันนี้ผมพูดข้อหนึ่งนะ ส่วนข้อที่สองจะพัฒนาลีกยังไง จะพัฒนาทีมเยาวชนแต่ละยูต่างๆยังไงเนี่ย เอาแบบวิธีการนิชิกับนิชิกยะไปเลยครับรับรอง เราจะต้องผลิตเด็กเราส่งออกนอกอย่างเดียวครับส่งออกมานอกประเทศทำไงก็ได้ครับแต่แรงหนุนนั้นนะท่านเห็นไหมครับพีระมิดฝั่งมืออาชีพก็คือทีมชาติไทยชุดใหญ่กับฝั่งสมัครเล่นก็คือทีมยูต่างๆลงไปเนี่ย มันจะส่งพลังให้กันถ้าทีมชาติไทยชุดใหญ่ทีมโปรไปฟุตบอลโลกได้ จะทำให้นักเตะที่อยู่ฝั่งสมัครเล่นเนี่ย สามารถไปค้าแข่งอยู่ในพรีเมียร์ลีกหรือลีกใหญ่ๆในยุโรปได้เพราะเกรดทีมชาติมันยกขึ้น ทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เป็นรองแชมป์เอเชีย นักเตะที่อยู่ในไทยลีกที่เป็นเด็กไทยเนี่ยจะได้มีโอกาสนะมีโอกาสไปค้าแข่งอยู่สโมสรต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น เอเจนต์ก็ยินดีครับเอเจนต์ได้เปอร์เซ็นต์มากขึ้นเพราะว่านักเตะไปอยู่สโมสรใหญ่ นะเพราะว่าเขามองแล้วนะโอ้มาจากไทยแลนด์เหรอไทยแลนด์ไปฟุตบอลโลกเนี่ย โอเคโอกาสในการค้าแข่งอยู่ในเจลีกเพิ่มขึ้น โอกาสค้าแข่งนะครับอยู่ในอิตาลีสเปนเพิ่มมากขึ้น จากนั้นเมื่อนักเตะเหล่านี้เนี่ยนะครับเริ่มทยอยไปยุโรปได้ไปญี่ปุ่นได้ เราค่อยดึงนักเตะที่มาจากไทยของเราแบบลูกหม้อเราจริงๆอ่ะเข้ามาติดทีมชาติเหมือนญี่ปุ่นเขาทำนี่คือการส่งพลังไปกับของมือสมัครเล่นและพีระมิดมืออาชีพเขาส่งพลังกันแบบนี้ครับไปกลับแบบนี้ส่วนตอนนี้ท่านไม่ต้องห่วงว่าที่ยุโรปเรามีนักเตะที่เป็นนักเตะไทยอยู่ต่างประเทศที่เป็นลูกไทยลูกครึ่งเนี่ยเยอะหรือเปล่าเยอะครับเยอะมากด้วยเพียงแต่ว่าเราไม่เคยทำสำรวจและเรา conservative อนุรักษ์นิยมเพียงแต่อยู่ในประเทศไทยเรามากว่าสามสิบปีแล้ว โดยเรามอง Japan Way ว่าเป็นการพัฒนาเยาวชนขึ้นมาในรุ่น ยู สิบเจ็ด ส่งต่อมา ยู ยี่สิบ ส่งต่อมา ยู ยี่สิบสาม และขึ้นทีมชาติไทยชุดใหญ่นะ นั่นเป็นความคิดที่ผิดครับ เราถึงวนอยู่ในอ่างมาห้าสิบปีไง เปิดหูเปิดตาบ้างครับ ว่าทีมชาติที่เขาประสบความสำเร็จในระดับเอเชียเขาทำกันยังไง แล้วเขาทำแบบนี้ทั่วโลกครับ และสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือการอ่าน Japan Way ให้ขาด ผมไม่อธิบายในคลิปนี้ครับเพราะมันยาวนะผมอธิบายสั้น วันนี้ผมมาเล่านิทานสั้นให้ท่านฟัง นะครับท่านเห็นหรือไม่ครับว่านิทานของผมเนี่ยมันไปสู่บอลโลก และเป็นสิ่งที่คนไทยจะต้องทำ คณะกรรมการแค่ไม่เกินสิบคนหรอกครับ นั่ง search คอมพิวเตอร์ทั้งวันครับทำ war room เลย เรียบเรียงรายชื่อสโมสรทั่วโลกมาฝรั่งเศสมีกี่สโมสรเอามาให้หมด ทุกลีกเขาอะ เรามาจัดเกรดครับ ทำเป็นแผนนะครับ คือต้องเขียนโปรแกรมขึ้นมาเลยแหละ ในการที่จะกลั่นกรองเรื่องนี้ ตัดเกรดครับสโมสรในลีกเอิงเกรด A นะครับ บุนเดสลีกาเนี่ยเกรด A ครับพรีเมียร์ลีกเกรด A อันไหนเป็น A บวกแล้วครับ อันไหนเป็นพรีเมียม แล้วทีนี้ทีมในลีกวันเขาเนี่ยคือเกรดพรีเมียม ในลีกสองนะครับจะเป็นเกรด A ได้หรือไม่ระดับสโมสรถึงหรือไม่ ทำโปรแกรมนี้ออกมาครับ แล้วก็ทำโปรแกรมเกี่ยวกับนะครับการลงแข่งขัน นะครับการทำประตู speed บอลอะไรทุกอย่างอะที่เป็นฐานข้อมูลนะ ของนักเตะเหล่านั้น ตัดเกรดอย่างวิทยาศาสตร์ และทีนี้นำนักเตะเหล่านั้นเข้ามานะครับให้โค้ชชั้นยอดอย่างอิชิ หรือใครก็ตามแต่ที่สามารถนำทีมชาติไทยไปสู่ระดับเอเชียได้เนี่ย เป็นผู้นะครับฝึกซ้อมทำการแข่งขัน และจะต้องไม่ทำแบบในระบบดีมทีมนะ และต้องไม่มีระบบเครือข่ายในลักษณะที่มองลงไปชุด เล็กแล้วก็ดึงขึ้นมาไม่เอาครับแบบนั้นระบบลูกรัก ระบบพึ่งพาอาศัยระบบเด็กเส้นที่ท่านพูดนั่นแหละต้องยุติ จะต้องคัดเลือกเด็ก จากโปรไฟล์และเกรด ฝีเท้าเท่านั้น ถ้าเด็กไทยขี้เกียจไม่ขยันเด็กไทยภายในขี้เกียจไม่ขยันก็ไม่ต้องให้ติดทีมชาติครับ แต่ถ้าขยันในระดับพี่เจในระดับ ของสุพนัทเนี่ยที่เขาไปค้าแข่งอยู่เบลเยียมกลับมาเนี่ย นะครับเขามีความสามารถมากพอ นะครับไปติดเจลีกได้นะ ต่ำกว่าเจลีกหนึ่งอ่ะไม่ต้องให้ติดทีมชาติครับเอาเฉพาะนักเตะที่เล่นอยู่ในเจลีกหนึ่งต้องเป็นตัวจริงด้วยติดทีมชาติถ้าแพ้เป็นตัวสำรองหรือเจลีกทูไม่ต้องเอาติดทีมชาติครับ ต้องแบบนั้นเลยครับ นักเตะทุกคนจะได้สปรินตัวขึ้นมาถ้าทำไม่ได้ตามกฎเกณฑ์นี้ถือว่าฝีเท้ายังไม่ถึง ถ้าเราอยากจะชนะทีมอย่างซาอุชนะทีมอย่างอุซเบย์ต้องทำแบบนี้ครับ และนักเตะที่ผมกล่าวมาทุกคนไม่ใช่ทางลัดนะ เราไม่ได้ไปซื้อตัวฝรั่งมังค่ามาเตะนะครับ นักเตะไทยในต่างแดนทุกคนเนี่ยเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ตามพรบสัญชาติกฎหมายไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ปฏิบัติต่างหากครับเป็นการนะครับไม่ปฏิบัติในหลักสิทธิมนุษยชน ไม่ให้สิทธินะครับในความเป็นพลเมืองไทยแก่บุคคล ที่สมควรที่จะมารับใช้ชาติตรงนี้ต่างหากครับที่ท่านทำผิด และทีมชาติไทยชุดใหญ่จะต้องเป็นเอกเทศ ไม่มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยวได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้ธรรมนูญฟุตบอลของสมาคมครับ เขาต้องอยู่ภายใต้ฝ่ายเทคนิค และฝ่ายเทคนิคของเราต้องเข้าใจความลึกซึ้งของระบบการสร้างทีมระดับโปรแบบนี้นะครับ ถ้าเขียนไม่ได้ผมจะเขียนให้นะครับ <laughs> อันนี้เป็นนิทานนะครับ ขอจบนิทานแค่นี้แหละครับ
ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน โอ แอล ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเยช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์
I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants.
ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน โอ แอล ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเยช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวัณอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils aux Thai War Elephants.